มีคนมาขอแล้วจ้า จั๊กจั่นเปิดตัวว่าที่เจ้าบ่าว โดนแซวซุ่มแรงแซงทางโค้ง เปิดตัวว่าไม่โสดมาสองปี แต่ก็ยังไม่มีใครได้เห็นหน้าหวานใจของนักแสดง จั๊กจั่นอคัมย์สิริ หรือแม้กระทั่งชื่อหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใคร แต่ล่าสุดนักแสดงสาวเปิดรูปหวานใจครั้งแรกก็ปังสุดๆ เพราะเป็นช็อตที่ฝ่ายชายนั้นมาขอแต่งงานงานนี้ทั้งคนในวงการและนอกวงการต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงว่ายินดีด้วยค่ะพี่ ยินดีสุดๆ ส่วนทางด้านนักแสดงสาวเมพิชชนาธเข้ามาคอมเมนต์ตลกๆว่าหืม ซุ่มแรงแซงทางโค้ง ดีใจด้วยนะ สำหรับหนุ่มหวานใจของจั๊กจั่นนั้น ชื่อว่าหนุ่มเควัฒนา คือทายาทรุ่นที่สองของซูพรีมทีม ซึ่งเป็นธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ โดยมีตำแหน่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสุพรีมจำกัด และยังมีธุรกิจอีกหลายอย่างอาทิ หมู่บ้านทะเลรีสอร์ทที่เกาะเสม็ด บริการผลิตขนมสำหรับคาเฟ่ โรงแรม แคทเทอริ่ง และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนรายละเอียดต่างๆ คงต้องรอให้ทางสาวจั๊กจั่นออกมาเผยถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ทางทีมงาน NineNews ต้องขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ